อำลาประทับใจ ตำรวจภูธรภาค สอง จัดงานเกษียณอายุราชการตำรวจ สองร้อยแปดสิบสี่ นาย วันนี้พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง เป็นประธานจัดงานวันเกษียณอายุราชการของข้าราชการตำรวจภูธรภาค สอง ที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสิบห้า ราย และเข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ ยี่สิบห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกสิบเก้า ราย รวม สองร้อยแปดสิบสี่ ราย ณ ศูนย์ประชุมไนซ์ สวนนงนุชพัทยา ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยจัดให้มีพิธีลอดซุ้มกระบี่ นำแถวโดยวงปี่สก๊อตจากกองสวัสดิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงมุทิตาจิต โดยพลตำรวจตรีธีทวัฒน์ธุรกิจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค สอง ได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาว่า ตำรวจภูธรภาค สอง ได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ และผู้เข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความขอบคุณ แสดงมุทิตาจิต และเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด ที่รับราชการมาจนครบวาระเกษียณอายุราชการส่งถึงความสำเร็จอันก่อให้เกิดคุณประโยชน์โดยส่วนรวมแก่ประเทศชาติ ประชาชน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณงามความดีทั้งหลายที่ทุกๆท่านได้กระทำไว้ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติราชการ จะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป ตำรวจภูธรภาค สอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญและความเสียสละของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดที่ครบเกษียณอายุราชการ และเข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ ยี่สิบห้า จำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ รายในวันนี้ โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ตำรวจภูธรภาค สอง ได้ร่วมมอบของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ และผู้เข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลทุกนาย ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วยโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง ได้กล่าวชื่นชม และแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับราชการมาจนครบเกษียณอายุราชการ นับว่าเป็นผู้ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต อุทิศตน และเสียสละตลอดช่วงเวลาการรับราชการ ซึ่งย่อมพบอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย แต่ก็สามารถผ่านพ้นมาได้ ด้วยความทุ่มเท กำลังกาย กำลังใจ ทำให้ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อประชาชน สังคมและประเทศชาติ ถือเป็นเกียรติยศอันมีค่าและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในชีวิตราชการ ทางด้านของพันตำรวจเอกอรรถกูลสารกูล รองผู้บังคับการกองคดีอาญา สำนักงานกฎหมายและคดี ปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ในฐานะตัวแทนผู้เกษียณได้กล่าวว่า มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง กับอาชีพข้าราชการตำรวจ ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญา ปฏิบัติหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน และขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดงานพิธีอันทรงเกียรติให้ในวันนี้อย่างสมเกียรติ โดยบรรยากาศของการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความสุขและความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน